ผมมีข่าวดีมาแจ้งสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังหางานทำกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการประจำปี 2565 รับสมัครทั้งหญิงและชายจำนวน 47 อัตราสำหรับตำแหน่งที่เปิดรับจำนวน 5 ตำแหน่ง ดังนี้ 1. พนักงานธุรการจำนวน 18 อัตรา คุณวุฒิม.6 หรือเทียบเท่า 2. พนักงานการเงินและบัญชีจำนวน 16 อัตรา คุณวุฒิปวช สาขาการบัญชี หรือสาขาที่เกี่ยวข้องกับลักษณะงาน 3. ช่างศิลป์ 1 อัตรา คุณวุฒิปวช สาขาศิลปกรรม หรือสาขาที่เกี่ยวข้องกับลักษณะงาน 4. พนักงานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์จำนวน 4 อัตรา คุณวุฒิม.6 หรือเทียบเท่า 5. พนักงานดูแลระบบข้อมูล 8 อัตรา คุณวุฒิปวช สาขาคอมพิวเตอร์ หรือสาขาที่เกี่ยวข้องกับลักษณะงานสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัคร 1. เป็นผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิด 2. อายุตั้งแต่ 18 ปี บริบูรณ์ นับถึงวันปิดรับสมัคร วิชาที่ใช้สอบภาควิชาการจะมีทั้งหมด 5 วิชา มีคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย สังคม และภาษาอังกฤษจำนวน 50 คะแนน แล้วก็จะมีการทดสอบการปฏิบัติการใช้คอมพิวเตอร์จำนวน 40 คะแนน และก็สอบสัมภาษณ์จำนวน 10 คะแนนสำหรับเงินค่าตอบแทน บางตำแหน่งรับอยู่ที่ 1430 บาท บางตำแหน่งก็จะรับอยู่ที่ 11,280 บาท แล้วก็จะได้รับค่าเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวจำนวน 2,000 บาท เปิดรับสมัครทางออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ค่าสมัคร 370 บาท แล้วก็ค่าธรรมเนียมจำนวน 30 บาท นำแบบฟอร์มไปชำระเงินได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทย ทุกสาขาทั่วประเทศ ให้ทุกคนนะครับอ่านประกาศการรับสมัครให้เข้าใจก่อนทำการสมัครนะครับ ส่วนลิงก์สมัครและประกาศการรับสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่เพจผมนะครับ ผมจ่าหนุ่ม สวัสดีครับ